เชื่อกันว่าคนเรารู้จักกาแฟมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 6 ในประเทศอาระเบีย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเชื่ออีกว่าเป็นพืชพื้นเมืองที่พบในเมืองคัฟฟาซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งในเอธิโอเปีย และเชื่อกันว่าอาจเป็นที่มาของชื่อคาเฟ่ หรือยังมีความเชื่อที่แตกต่างออกไป เช่นว่ากาแฟมาจากอาบีซิเนียแถบประเทศอาระเบียน หรือประเทศแถบอาหรับ หรือว่าตะวันออกกลาง แม้จะไม่มีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนนัก ในคริสตศตวรรษที่ 9 มีตำนานเล่าขานถึงเด็กเลี้ยงแพะที่ชื่อว่าคาลดี้ ได้สังเกตเห็นว่าแพะที่ตัวเองเลี้ยงนั้นมีความคึกคะนองผิดปกติ หลังจากกินผลไม้สีแดงสุกชนิดหนึ่งเข้าไป หรือจะอีกตำนานหนึ่งที่เล่าขานถึงชายชื่อว่าโอมา เขาถูกเนรเทศจากเมืองโมซา เลยต้องใช้ชีวิตด้วยการกินผลกาแฟเป็นอาหาร และสามารถเอาชีวิตรอดกลับมาเล่าให้ผู้คนฟังถึงเจ้าพืชชนิดนี้ แต่ทั้งหมดความเชื่อในเรื่องต้นกำเนิดของกาแฟดูจะโน้มเอียงไปทางประเทศเอธิโอเปียเป็นหลัก มีหลักฐานบันทึกไว้ในจดหมายเหตุของฝรั่งว่า กาแฟได้เข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยในบันทึกนั้นกล่าวว่า พวกแขกมัวชอบดื่มกาแฟมาก แต่กาแฟเริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลายจริงๆในช่วงยุครัตนโกสินทร์นี้เอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยมีพระราชประสงค์ทำสวนกาแฟอยู่พักหนึ่ง แถววัดราชภัฏประดิษฐ์ และการทำสวนกาแฟในสมัยนั้นจึงเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นช่วงที่กาแฟแพร่หลายมากที่สุดช่วงแรกๆของไทย แต่ที่มีการกล่าวถึงจริงๆก็คือสวนกาแฟของสมเด็จเจ้าพระยามหาประยูรวงศ์ซึ่งได้ถูกเขียนบันทึกเอาไว้ในจดหมายเหตุของเซอร์จอห์นโบริงราชทูตของอังกฤษที่เข้ามาทำสัญญากับสยามเมื่อปีพุทธศักราช 2398 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 4 เขียนบันทึกเอาไว้ว่า เคยไปเที่ยวสวนกาแฟของสมเด็จเจ้าพระยามหาประยูรวงศ์ซึ่งมีต้นกาแฟมากมาย และก็ยังให้เซอร์จอห์นโบริงเก็บไปกินเป็นตัวอย่างอีก3กระสอบอีกด้วย และจากบันทึกของพระสารศาสตร์พลขันธ์กล่าวว่ากาแฟได้ถูกนำเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งประมาณปี 2447 โดยชาวมุสลิมชื่อนายดีหมุน ซึ่งได้เมล็ดกาแฟจากการแสวงบุญที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยนำมาปลูกครั้งแรกที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา การปรุงกาแฟในแต่ละชนชาติมีความแตกต่างกันไป เพราะแต่ละประเทศล้วนมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว เราอาจจะคุ้นเคยกับกาแฟที่ชงขมๆ เติมนมหรือน้ำตาลเพื่อกลบความขม แต่บางแห่งอาจจะเติมเครื่องเทศอย่างอบเชยเข้าไปด้วย หรือแบบชาวอิตาลีที่นิยมดื่มกาแฟเร็วๆ เข้มๆ แบบเอสเปรสโซ่ที่กล่าวกันว่าเป็นต้นตำรับสูตรชงกาแฟที่ทั่วโลกนิยม หรือจะดื่มกาแฟแบบมีเนื้อกาแฟผสมเข้าไปด้วยแบบตุรกี การปรุงกาแฟในแต่ละชนชาติมีความแตกต่างกันไป เพราะแต่ละประเทศล้วนมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว เราอาจจะคุ้นเคยกับกาแฟที่ชงขมๆ เติมนมหรือน้ำตาลเพื่อกลบความขม แต่บางแห่งอาจจะเติมเครื่องเทศอย่างอบเชยเข้าไปด้วย หรือแบบชาวอิตาลีที่นิยมดื่มกาแฟเร็วๆ เข้มๆ แบบเอสเปรสโซ่ที่กล่าวกันว่าเป็นต้นตำรับสูตรชงกาแฟที่ทั่วโลกนิยม หรือจะดื่มกาแฟแบบมีเนื้อกาแฟผสมเข้าไปด้วยแบบตุรกี
กาแฟมันกลายเป็นภาษาสากลของโลก นึกออกไหมครับเมื่อก่อนคนบอกว่าภาษาสากลของโลกคืออะไรภาษาอังกฤษ ถูกไหมครับ ที่สองผมมองว่าคือดนตรี กาแฟเหมือนกันกลายเป็นภาษาสากลอันดับโลกอันดับที่ผมมองว่ามันน่าจะไปได้นานเพราะมัน คนเข้าใจในรสชาติกาแฟเหมือนกัน